บรรยากาศยามเช้าในช่วงเริ่มต้นฤดูหนาวค่ะถือเป็นการเริ่มต้อนรับเทศกาลท่องเที่ยวภาคเหนือโดยทางอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกได้เตรียมพื้นที่รองรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักค้างคืนทั้งพื้นที่ลานกางเต็นท์และจุดบริการเช่าเต็นท์โดยคิดค่าบริการนำเต็นท์มาเองคนละ30 บาทเช่าเต็นท์หลังละ225 บาทพร้อมอุปกรณ์เสริมให้เช่าเพิ่มเติมเช่นผ้าห่มหมอนและแผ่นรองนอนเริ่มต้นชิ้นละ10 ถึง 30 บาทโดยนักท่องเที่ยวนะคะเดินทางเข้าพื้นที่อุทยานต้องชำระค่าธรรมเนียมเข้าอุทยานผู้ใหญ่ชาวไทย60 บาทเด็ก30 บาทชาวต่างชาติผู้ใหญ่300 บาทเด็ก150 บาทส่วนยานพาหนะค่ะรถจักรยานยนต์คิดค่าบริการ20 บาทรถยนต์30 บาทค่ะ
โดยเช้าวันนี้นะครับอากาศหนาวเย็นครับอยู่ที่ 11 องศาเซลเซียสและมองเห็นพระอาทิตย์โผล่ขึ้นเหนือท้องฟ้าแสงสีทองตัดกับไอหมอกบางๆนะครับที่ลอยเหนือทิวเขาอย่างสวยงามแล้วก็มีลมพัดโชยเบาๆด้วยเพิ่มความสดชื่นให้กับผู้มาเยือนได้สูดอากาศบริสุทธิ์ได้อย่างเต็มปอดนะครับ
โอ้สวยมาก
นะ ดอยอินทนนท์ยังคงต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับและนี้เพิ่งต้นฤดูหนาวเท่านั้นเอง
ใช่ ค่ะ
นะอยากให้มาเที่ยว ที่สะพานขาวทาชมพูตำบลท่าประดุกอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และสาธารณกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการศาลทหารตำรวจจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบสะพานขาวทาชมพูปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติเป็นปลาตะเพียนขาวจำนวน 30,000 ตัวและปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อสร้างจิตสำนึกในการเสียสละเพื่อส่วนรวมแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อวางรากฐานการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าทรงประกาศเลิกทาสและยกเลิกระบบไพร่ทรงปฏิรูปการปกครองเพื่อสร้างรากฐานการปกครองตนเองทรงก่อตั้งกิจการรถไฟกิจการไปรษณีย์ทรงจัดสร้างระบบประปาพัฒนาการศึกษาสาธารณสุขและการพาณิชย์เพื่อนำพาประเทศสู่ความทันสมัยค่ะ
ครับ
ปัญหาอุปสรรคในการปฏิบัติงาน นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมรับฟังปัญหาการดำเนินงานที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน โดยมีนางปิยพันธ์สุขสมบัติธนารักษ์พื้นที่แม่ฮ่องสอน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่บุคลากรของหน่วยงานให้การต้อนรับ พูดคุยหารือแลกเปลี่ยนข้อราชการ พร้อมทั้งนำข้อมูลมาปรับปรุงการบริหารงาน และการปฏิบัติงานให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางไปยังกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านศพปอยขอไปครับบ้านศพสอยหรือว่าบ้านมะยมตำบลปางหมูเพื่อตรวจเยี่ยมการดำเนินงานกลุ่มผู้ผลิตโอท็อปบ้านศพสอยดูการผลิตน้ำมันงาหีบเย็นด้วยกระบวนการผลิตที่ใช้พลังงานจากธรรมชาติน้ำที่เรียกว่าครกน้ำนะครับในการสกัดน้ำมันงาบริสุทธิ์ 100% จากภูมิปัญญาของชาวไทยใหญ่ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนและเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาของนางสาวสาวลักษณ์มุ่งเจริญประธานกลุ่มสหกรณ์ออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านศพสอยครับ
จากนั้นค่ะเดินทางไปยังบ้านท่าโป่งแดงตำบลผาบอง ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เยี่ยมชมฐานเรียนรู้หารือแลกเปลี่ยนข้อราชการกับหัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของจังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อให้แนวทางในการพัฒนาและการต่อยอดการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
พันเอกพิทยาราชพริ้งรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 นำกำลังพลจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ 32 ร่วมกับทุกภาคส่วนร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดปรับภูมิทัศน์ที่บริเวณสถานีรถไฟนครลำปางครับ
ทั้งนี้ค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราช อันมีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน ที่ทรงริเริ่มก่อตั้งกิจการรถไฟในประเทศไทย และปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุข โดยเฉพาะพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ คือการเลิกทาสทำให้ทุกคนมีอิสรภาพและสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ